ตั้งตรา
เอาเรื่อยๆเลยจ้ะ <laughs> มันก็เราเรื่อยๆครับเอาบายเฮ้ย สีบายเฮ้ย
เดี๋ยว
นุกวี จะดูอยู่
ตีน้องเลย เออ
เอาเตรียมระวังเถอะ
กลางไว้ไงนี่
ฮะ
ถ่ายทำห้อง
ถ่ายทำให้ สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายด้วยแล้วกันครับวันนี้ เราอยู่ที่บ้านจบกตำบลอันนี้ตำบลหน่วยแกใหญ่บ่จบกนี่ แกใหญ่มัน บ้านจบกครับตำบลแกใหญ่ครับ เป็นงาน บุญพระป่าครับ พระป่าที่แห่ไปวัด บ้านนาเกาครับไปจอดเล่น2 ชั่วโมงก่อน กับมินิบัสมงคลซาวครับ11 โมงครับ ถึง 11 12 12 13 14ถึง บ่าย 2ครับ จอดเล่น2 ชั่วโมงแห่1 ชั่วโมงครับ ตอนนี้เตรียมความพร้อมเรียบร้อยครับ มีแดนเซอร์ด้วยครับ4สาวสวยครับไม่รู้ทีมไหนครับยังไม่รู้จักกันเลย เพิ่งเคยเจอกันแค่งานแรกครับ อ๋อ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องเสียงครับนู่นเครื่องเสียงในงานจอดไอ้ตั้งไว้นู่นข้างหลังบ้านนู่นนะ ไหนๆมาแล้วเดี๋ยวไปรีวิวให้ดูให้ชมให้ชมสักหน่อยครับเขาปิดเสียงไปเมื่อกี้เองผม รีวิวไม่ทันมัวแต่ตั้งเวทีให้ นักร้องครับ อ้าว สาวสวยครับ พร้อมรำยัง
พร้อมแล้ว
โดบยัง
ขอเพลงมันๆนะ
เพลงมันๆเพลงเผือกได้ไหม
อีหานี้ไม่เคย ฮะ
เพลงเผือกแทนได้ไหม
เชิญค่ะ เชิญป้ายหน้าค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูครับผมนะเครื่องเสียงนู่น ทำไมเครื่องเสียงเขาแอบอยู่ข้างหลังขนาดนี้ก็ไม่รู้นะ ฉลองปีใหม่ด้วยหรือเปล่า บ้านงานอยู่นู่นแต่เครื่องเสียงอยู่นี่เอา อ๋อเขาฉลองปีใหม่ด้วยหรือเปล่าเนี่ย แคมป์ แบบสายแคมป์ประมาณนี้หรือเปล่า
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับผมั
บ
ทำไมเครื่องเสียงมาแอบอยู่ไกลแท้
งูดนตรีนะอยู่ไหมนี่
เอ้าตรงนี้เขามีดนตรีบ่
ครับ
จ้างดนตรีมาต่างหากอีก
ครับดนตรีแล้วก็หางเครื่องเขามาเมื่อคืน
มาตั้งแต่เมื่อคืนเลยครับ
เอาเลยอันนี้หางเครื่องตั้งแต่เมื่อคืนบ่
ครับเขาไปแล้วเขาไปเขา
อันนี้อีกชุดหนึ่งบ่
ชุดเก่านั่นแหละครับแต่เขามาเล่นกลางวัน
อ๋อนึกว่าไม่ให้เขาไปอาบน้ำ
ไปเลย
นึกว่าเขาให้ดองเขาอยู่นี่ไม่ให้เขาไปอาบน้ำ
เนอะโกนตีตามแต่บองดำโอ้โหเท่แต่
เย้โม่ให้หนู หน้ากรึงโนตรานี่กรึงคารา
คือคอนบอลซาว
บอลซาว
รถแห่บอลซาว
อ๋อนั่นเจ้าของเขาไปไหนจ๊ะ
ไปถอดไฟมา
ครับนี่ครับนี่พ่อครับนี่พ่อเจ้าของที่นี่เลยครับ
อ๋อนี่พ่อเจ้าของบ่
นี่แหละพ่อของลูก
โอ
ของลูก
้ แต่งตัวนี่ยางสเบิร์มจะนับเลยนี่
มงคลโดยเฉพาะเลย
เม่นบ่
ครับผม
แล้วโดบเต็มกำลังยัง
ไม่เคยดู
อ๋อไม่โดบ
ไม่ครับ
ไม่กินครับ
อู้ดีเลยจ้ะ
จะเกือบ10 ปีแล้วต้น
สนุกกับเด็กไปตลอดเหมือนกันนั่นแหละ
มึงเลยจ้ะนะ เครื่องเสียงบอลซาว
เดี๋ยวเจอลูกชายได้เจอลูกชายน้ำต้องเกลือ
บอลซาว
ครับ
อันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะ
ครับผม
ผมนึกว่าเขางานปีใหม่ที่เขามีกลางเต็นท์กลางอะไรด้วย
นี่ผมผู้ทหาร
อ๋อพวกทหารบอก
ครับเพราะว่าทหารทำกับข้าวอะไรเองมาก็ทหารทำเลย
ที่ นี่
ครับ ทั้งปลาทั้งข้าวทั้งอะไรครับก็ทำ
มึงเลยจ้ะ เดี๋ยวดูเครื่องเสียงเขาก่อนอ๋อนี่ชุดอะไรนี่ อะอาบน้ำหรือยังนี่เนี่ย
อาบแล้ว
โอ้นึกว่าไม่อาบโอ้เงี้ยเยอะแล้วปรัดมัดหน่อย
จะ ดูนี่ว่า
อ้าว โอ้ทำไมบ้านนี้เขาแต่งตัวอะไรเท่เลยฮะ นี่ โอ้ อันไหนขับเบสนี่กี่
อันนี้ครับขับเบรก
VCS Sound ครับ ขับเบส Channel ละกี่ดอกนี่
สี่ครับ
อันนี้เล่น8 ดอกเลยครับ
อู้แท่น1 8 ดอกก็คือ 4 Channel ละ4
เล่นเป็ด ครับ
ชนะเลซีครับ
เอาเจ้าไอตัวนี้ล่ะ
อันนี้เล่นเสียงกลางครับ
เสียงกลาง
อันนี้เล่นเสียงกลางครับ
อันนี้นะ
อันนี้เสียงกลางอันนี้เสียงแหลม
อันนี้เล่น3ทางบ่
ครับ
ครับ
โอ้จะมึงเลย3ทางครอสก็ DBX ครับ3ทาง EQ ใช้ไหมนี่ EQ
ใช้หมดเลยครับ
ใช่ครับ
ใช้มั้ง ก็มีครอส2ทางด้วยไอ้ยะ
อันนี้คุณมิกครับ
อันนี้มิกครับอยู่ข้างบน
นี่ อีกตัวน้อยครับ ปิดเครื่องเร็วแท้
นี่ถ้าตะบองมัมมวยนะก็เลย
โอ้ล้ำเลย
เอาให้กระโต
อ๋อครับเขาเอาไม่เป็นไรจ้ะ
ครับครับเดี๋ยวเรามันล้างครับ
วันหลังก็ได้ครับไอ้ตู้เบสเป็นเทอร์โบบ่
เทอร์โบครับ
ครับเทโบ48ครับ
กี่นิ้วนี่ดอกกี่นิ้ว
18ครับ
18 นิ้วของอะไรครับพ่อ
ของอะไรเนาะ
จำยี่ห้อได้ไหม
มัน สีส้มมี8 ดอกเอ้ย4 ดอก แม่เหล็ก2 ชั้น
อู้ นี่นะ
หน้าบนหน่อยก็ไม่ได้บอลมาด้วยเอาดิบอล
หน้าหมูห้อย
นี่บนที่ติดตาม
บอล นี่ก่อน
บอล
อันนี้รับงานเท่าไหร่นี่
อันนี้คอนบองโอนเนี่ยมันได้ ยังนาบัตรเทพในไทยมัน
เตะถ้าปกติทั่วไปนะพ่อ
ปกติก็
นี่ก่อน
ชุดนี้
ชุดนี้เอา 4,500 ครับ
4,500 จบงาน
ครับจบงาน
4,500 ราคาพอได้อยู่เด้พี่น้อง 4,500 เดี๋ยวรอลูกชายแกมาก่อนมาแล้วเก็บสายไฟอยู่
นี่มาแล้วเดี๋ยวนี่เคยนำหมดเคย
โอ้สวัสดีครับผม ทิ้งไว้ตรงนั้นกันก่อน มานี่ก่อน
โน่โอย
โอ้มือหลัก
ครับ
สวัสดีครับโอ้ดูหลักฐานอะไรเยอะแยะเถอะ
ครับ
ก่อนหุกี้ก่อน
หลักฐานเมื่อคืนครับ
นี่ดอกคอได้นี่
ดอก PR ไม่เหล็ก2ก้อนครับ1,200 วัตต์
นี่ทั้งหมดเลยไหม
ทั้งหมดเลยครับ
โอ้โหซื้อมานานยัง
โอ้ยนานแล้วครับ ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่า
ครับผม
ปีกว่าอะไรเล่นตั้ง7 ปีนู่น
ไม่ตู้เบสเดิมอ่ะใช้ตัวไหน
ตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้มาตีเองหรือว่าซื้อเขา
ซื้อเข้ามาครับ
ของช่างไหน
ซื้อเข้ามา ของไอ ของช่างปัญญา
อ๋อของครู
อาจารย์ปัญญา
อาจารย์ปัญญาใช่ไหมให้แกตีเทอร์โบให้บอก
ครับผม ครับ
เสียงกลางล่ะ
เซกาเป็นของ ไอ ของอาทรอ่ะอาทรอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเลยครับ
ของร้านอาทร ดอกด้วยไหม
ดอกเป็นของ SA อ่ะ
ดอก SA
ครับแหลม 88ครับผม
แหลม 88 สามทาง
สามทางอ่ะ
สามทาง สามทางใช้อะไรคุมไอ้ตัวเสียงแหลม
ไอ network ครับ
network ใช่ไหม
ครับ
อี 4,500ครับผมอันนี้หมดยังนี่หมดยัง
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
ครับ
โอ้โห สวยงามครับ เอ้าขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
อันนี้ถอดปลั๊กแล้วใช่ไหม
ถอดปลั๊กแล้วครับ
โอ้โอเคไม่เป็นไรครับ
มาไม่ทัน ผมเปิดอะไรผมจะรอวรมาแล้วผมจะรออาจารย์มาแล้ว ก็เลยคิดว่า ถ้าเขาบอกว่าให้ไปถอดสายเมนก็เลย ปิดดีกว่า
เออเอา
เกือบจะได้รีวิวแล้ว
นี่ไม่เป็นไรครับผมอย่างน้อยก็ได้มารู้ระบบนะครับ
ครับผม
คือเล่นชแนลละ4ดอกครับก็คือ2โอห์ม
ครับ
เจ๋วเลย
ขับสี่เลยเส้นเดียว
สุดยอด
เมื่อคืนฟ้าอุมาใครระเบิดก็ขอโทษด้วยครับ
<laughs> เอาเก็บของครับผมนะฮะเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ทีมงานบอลซาวอยู่โนโซนาน
ครับผม สอนนี่ให้บัตร
จบก
นี่บ้านหลังแรกเลยฮะ
อ๋อบ้านจบกนี่เลย
ครับผม
บ้านจบกตำบลแกใหญ่
ไม่บ้านขนาด
บ้านขนาดครับ
อ๋อนี่ขนาดวะ
ข
ตำบลบ้านเร่บนบ้านแร่ครับ
นาดตำบลมะเร่อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์นะ
เอาจริงบ่
ครับ
ครับ
แต่
บ้านหลังนี้แต่ก่อน
อ๋อจบกมันไปนู่น
จะบุกไปนู่นน่ะ
ครับ จะบุกไปนู่นครับ
อ๋อจบกไปนู่น
บ้านนี้แต่ก่อนของบ้านแร่เลยครับแต่เขาแกพ่อแม่แก ไปขึ้นแกใหญ่
อ๋อ
แต่บ้านเดิมก็คือ บนบ้านแร่นะครับของขวาวแต่ก่อน
สรุปแล้วอันนี้คือบ้านขนาด
บ้านขนาด
บ้านขนาด
แต่
ตำบลบ้านแร่
ตำบลบ้านแร่
อำเภอขวาว
อำเภอขวาว
อำเภอขวาวนะตรงนี้โอเค
ครับผม
แต่ว่าแกไปขึ้น บ้านไปขึ้นแกใหญ่
อ๋อ โอเคอะ
แต่ก่อนไปลำบากไงขวาวไปลำบากก็เลย
ไปขึ้นแกใหญ่
ขึ้นแกใหญ่ไปอำเภอเมืองง่ายกว่า
อันสรุปแล้วตอนนี้ขึ้นของแร่หรืออำเภอเมือง
ของแร่ครับอันนี้ของขวาวนั่นแหละแร่ แกใหญ่ก็จากบ้านหลังแรกนั่นไปนู่นเลย
อ๋อที่เข้ามา
ครับ
นี่ครับนี่หลังนี้หลังเนี้ย
นี่หลังแรกหลังนี้เลยครับ ส่วนฝั่งทางนั้นเป็นบ้านแร่หมดเลย
อ๋อ
บ้านแกใหญ่มันจะไปอย่างเงี้ย เร่ แต่ตอนนี้แกใหญ่
อ๋อ ชายแดน
ชายแดนครับ
ใช้
<laughs> โอเค
ก็คือวัดนาเกาก็คือที่ว่าพ่อ
เด็ก
จุดศูนย์รวม
แม่ตายายไปตั้งแต่เกิดตรงนี้เลย
ก็คือจุดศูนย์รวมเลย
จุดศูนย์รวมครับ
วันนี้ก็แห่ผ้าป่าไปนู่นไปวัดนาเกา
ไปวัดนาเกา ครับผม
ก็คือใน 3-4 หมู่บ้านตรงนี้ก็คือวัดนาเกา
นาเกาหมดเลย
โอเคครับผมอ่ะเข้าใจครับผมนะ โอเค ฝากทีมงานบอลซาวด้วยแล้วกันเนาะ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
ผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณพ่อด้วยแล้วกันครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ